จุกระครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้มาหาผึ้งมิ้มกับพรานพบครับผม อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับผม ผมมาจากบักโดนแล้วพี่น้องบอเจอไอ้นี่มาขี่รถมาถึงไม่ถึงหนึ่งวิหันมาเจอพอดี <laughs> เดินไปคุณนะเดี๋ยวไปพาไปดูครับรังเบลเลอร์เลยครับผมโอ้สวยเท่
มันแพ้อยู่แล้วบัง
โอเคใช่ไหม โอ้โหกันไกลครับ ต้องใช้กำลัง อันนี้โอ้โหมัน โอ้ยมันใส่ยังข้างล่างอ่ะยังต่ำมาครึ่งขวดแล้ววะ
ใช่ผมทำก็ครึ่งขวด
ครั้งอันนี้กี่ร้อยเนี่ย
โอ้ขายไปลังละ200 กว่า 300
โอ้ยจะว่าสองหว่าแม่สามเลยแบบนี้ รังยังอ่อนอยู่ย่างได้แถมหัวน้ำหวานใหญ่ขนาดนี้ ไหน
ออกลงนอกชัด
ลองสลัดใส่ปากดูสิ ของแท้ไหม พันใหญ่ก็ต้องก็บอกเด็กในพึ่งนี้ไม่มีเด็กไหนเนี่ย ทำไปดูหน่อย
จะหาทำจะหาทำ
ก็บอกแค่นี้มันจะกลัวอะไรอู้เฮ้ยแต่ฝั่งนี้ไม่ปิดว่ะ ว่ามันใหญ่
แปลก ใหญ่ฝั่งเดียวอ่ะใหญ่ฝั่งโชว์
มันใหญ่ฝั่งเดียว นี่
เอาเดี๋ยว
เอาแล้ว โดนแล้ว
โอ้ย
โอ้สวยสวย
ก็ฝั่งนี้ไม่ทำทำฝั่งเดียว
ทำฝั่งเดียว อ่ะโอเคถือว่าดีกว่าไม่ได้ครับ รังแรกของผมครับ ขี่ผ่านมาแล้วครับผมขี่ผ่านเราไปหาในคลองนู้นมีตรอยตีครับผมแล้วนั่งพักมาชั่วโมงหนึ่ง ขี่ก็มาหันไปดูอีกทีนึงเอาเจอเฉยเลยครับงงกันทั้งสองคนเลยว่าเอ๊ะมันทำไมครั้งแรกไม่เจอ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำหวานมีบ่ไปครับผม
เดี๋ยวแม่งไม่ติดตายด้วย
โอ้ยยังไม่ยอดเลยเฮ้ย เอา มาแล้ว สิแม็กปีน
หาตู้หาน้ำเลย
เฮ้ยมีเต็มเลยเต็มเฉย
เต็มเลย
เต็ม
แล้ว
นะทวน
ว่าปวดแน่จะได้
เราได้สะสมครับ โอ้โหแทงพุง จริงๆนี่มันเสียอย่างเดียวมันไม่มีที่จับ
ไม่มีสี พี่อยู่ไกล ตะคมไหมพี่ รุ่นนี้ยังไงผมหนีรอบเดียวเลย
อย่าพูดให้เสียใจสิ
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ หรือ กี่บาทเนี่ยแบบนี้
โอ้หัวหน้าไม่มี20 30แค่นั้นนะพี่
โอ้ โอ้น้อยที รังที่สองของพันภพครับนู่น อยู่บนนู่นเลยครับดูขึ้นไปไม่ต้องกลัวผึ้งจะแตกครับ แตกแน่นอน นี่ แต่ก็ต้องเอาครับ เพื่ออะไรเพื่อลูกวะ
เพื่อลูกครับ
เดี๋ยวไปเจอตอนใกล้ถึงรังครับ สู้ๆเขาเด้อ <laughs> โคตรสูงเลยทุกคน นู่น บนยอดเลย โอ้กว่าจะได้ผึ้งมาขายแต่ละรังเนาะ ของผมเป็นหัวน้ำด้วยโอ้โห แต่ถ้าเป็นของผมแบบนี้ผมปล่อยผ่านนะแต่น้องมัน ใจสู้อ่ะ ยอดขึ้นไปถึงรังแล้วครับโดนไปเท่าไหร่20อ่ะ
โอ้โหน่า20กว่าได้ กากแทบไม่ทัน ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เก็บเรียบ ถึงนี่นะพี่
โอ้โห
มันไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวมันอ่อน
พอได้ขายตัวอ่อนเนาะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว ปีนอีกแล้วครับรังที่3ของพันภพ ไม่จุดเหรอ จุดก่อนดีกว่า นู่น รังอยู่นู่นครับคนอยู่นี่อยู่ปลายยอดเลยโอ้หลังโคตรใหญ่ครับ มันเริ่มเลย โหน้ำนูนมากเลยครับผม ลงมาแล้วครับ โดดลงเลย
ถึงไหม
เอามามา โอ้หัวน้ำแน่นอยู่ครับ น้ำแน่นๆตัดไม่เข้าแล้วต้องเลื่อยเอาครับ อู้ ได้อยู่สวยอยู่ครับผม ในหลายร้อยอยู่เนี่ย
ลัง
รังนี้ไม่น่าโดนเนาะ
ไม่โดนหรอกพี่
ไม่โดน นะครับผมรังที่สองของผมครับ ก่อนผมบอกว่าถ้าเจอกอพงแบบเนี้ยครั้งแรกผมไม่รู้ว่ากออะไรนะถาม FC บอกว่ากอพง ส่วนมากถ้ามีอ่ะผึ้งมันจะอยู่ครับผึ้งชอบอยู่แล้วเจอรังหนึ่ง ไปดูกันว่าน้ำหวานใหญ่ขนาดไหนครับไปครับ
พี่แนมดูน้ำปกสูงไหม
นูนอยู่ดิ
เป็นเหมือนวันนักกอไผ่ไงรังเล็กๆกัน หัวน้ำเริ่มเทิม
คุ้มเลยเนาะแบบนั้นเนาะ
คุ้มเลย
อ๋อรังที่สองครับของวันนี้ครับ ปาไปจะหมดวันเนี้ยได้สองรังอยู่เลย มานะ
ผมว่าตาเสือว่าจะอยู่ไหน อยู่นี่นี่เองบ่ ผมมองเขาเป็นทึบๆ
รังอ่อนอีกแล้ว ผ่านผม โอเคเลยเนี่ย
หัวน้ำงาม
สวยเลย
โอ้รังนี้หัวน้ำสวยเว้ย ถ้ารังใหญ่เป็นแบบนี้ทั้งหมดโอ้โห
แบบนี้ต้องพันพบเนาะ ไปขายเนาะ นี่ครับบลุ่มเลยครับผม หมูน้ำใหญ่อยู่ โอเคตัดครับผม
หยิบล้างขวด
อยู่แล้วไม่อยู่แล้วนี่ โอ้ ผ่านพบถูกใจสิ่งนี้ครับ นี่ดู
ไม่เลย
<laughs> เทียบกับรังพันพบได้นี่เทียบไม่ติดเลย
สวย
นั่นเทียบไม่ติดเลยครับนี่สวยกว่าเยอะเลย เจ๋วเจ๋ว
เกินปุยมุ้ย
อ๋อ อ๋อ แหมเน้นเจ็บตัวไม่เน้นหมานครับ
เป็นได้เจ็บตัวไหม
โอเคเนาะ แบ่งกันคนละครึ่งครับ โอ้เหนื่อยเลยขึ้นมาตะกี้นี่ พอได้อยู่10-20 บาทพอซื้อขนมให้ลูก โอเคผม
จักไม่รู้อยู่จุดไหนนะครับตอนนี้
น้ำหวาน สะสมเอา เก็บเล็กผสมน้อยครับ เอาละครับรังที่3ของผมครับผม นี่อยู่ตรงนี้ตรงนั้นมันเผานะเขาเผาเกลี้ยงเลย เผาหมดทั้งแถบเลย ผมก็คิดว่ามันต้องมาย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แน่นอนครับเพราะมีเกสรอยู่ ไงผึ้งต้องทำรังอยู่ใกล้แหล่งน้ำอยู่แล้ว
ผมไม่เดินว่าจะไม่มี
<laughs>
<laughs> ลงตรงอยู่แล้ว
เออ
เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่
ใช่
ไฟไหม้
รังผึ้งย้ายไฟไหม้ มันต้อง เข้าใกล้แหล่งน้ำแล้ว มันแรง โอ้โห ผ่านพบถูกใจสิ่งนี้ครับตารางแบบเนี้ย ขายได้ราคางามเลย อะไร อย่าแตกนะ
ตาสวยไหม
ปิดตาข้างบน
ว่าแล้ว นั่งไหนจะเราปิดตา
ใช้ได้อยู่
แบบนี้ขออีก100 ลัง
โย้ยแจ๋วเลย แต่ตัวผึ้งงานเยอะมากเลย โอ้โห
โอ้ใครว่าไม่สวย
นี่สวยมากเลย
โอ้หนอนอยู่ นี่10 ลังขวดของแท้
แบบนี้10 ลังขวดน่าจะได้อยู่ ว้าว มาตัดรังเลยครับ สนอมสนอมเดี๋ยว เปรี้ยวไอ้ตรงเนี้ยเปรี้ยวเนี่ย มันจะเปรี้ยวใช่ไหม ตัวอ่อนมันจะเปรี้ยวตรงกลางเลย โอเคครับผม สวยงามครับ อ่ะโอเคพี่น้องสรุปผลงานเมื่อวานเดี๋ยวให้ดูครับได้โคตรเยอะเลยครับผมให้ดูครับผม นี่ครับผลงานเมื่อวานน่าจะได้อยู่ ครึ่งขวดM100ครับไปประมาณ ไม่อยากจะนึกน้ำมัน หมดไปเยอะ น้ำมันหมดไปเยอะเติมเต็มถังอ่ะ หายไปขนาดนี้ เหลือนิดนึงจะครึ่งถังนะ ได้แค่นี้ครับ <laughs> โอ้หายากจริงครับเมื่อวานนี้โคตรเหนื่อยเลยครับ ตะลุยแหลกเลย อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้คั้นครับผมโอ้ย วันนี้น่าจะไม่ได้ออกนะครับผมอาจจะไปหาปลาไหลแทนนะครับหรือว่ายังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า เมื่อวานผมล้ามากคือล้าทุกวันนั่นแหละ ออกหาทุกวันแต่มันไม่เจอเลยครับมันหายากครับผม จุดที่มันน่าจะมีเยอะมันออกหาไม่ได้ครับผม ทางเยอะ เสียดายครับผมไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยนะครับถ้าชอบใจก็กดแชร์ นะครับผมนี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ